สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชาดกเรื่องหนึ่ง ชื่อโลหกุมภีชาดกนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเสียงปริศนาสี่เสียง ที่พระเฒ่าประเสนที่โกศล ท่านได้ยินตอนกลางคืนจนแบบว่า นอนไม่หลับเลย
ใช่ค่ะ เสียงที่ทำให้พระองค์หวาดกลัวมาก
ครับ ซึ่งข้อมูลเราวันนี้ก็จะมาจากหนังสือนรกภูมิกับพุทธโอวาทนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นอรรถกถาขยายความเรื่องนี้เลย เราจะมาดูกันว่าเสียงทุสะนะโสเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และมันมีความหมายยังไงซ่อนอยู่
ค่ะ เสียงทุสะนะโสที่พระเจ้าโกศลได้ยินเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เสียงอาเพศอะไรนะคะ แต่เป็นเสียงร้องของสัตว์นรกสี่ตนค่ะ อยู่ในโลหะกุมพีนรก หรือว่าหม้อทองแดงที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองสาวัตถีเท่าไหร่
โห หม้อทองแดงในนรก ฟังดูน่ากลัวมากครับ แล้วทำไมเขาถึงไปอยู่ในนั้นได้ล่ะครับ
ก็คือในอดีตชาติ สัตว์นรกสี่ตนนี้เคยเป็นเหมือนเป็นลูกเศรษฐีค่ะ อยู่ในกรุงสาวัตถีนี่แหละ แต่ว่าไปทำผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารคือไปล่วงละเมิดภรรยาคนอื่นเขานะคะ
อ๋อ ผิดศีลข้อ 3 นี่เอง
ใช่ค่ะพอกรรมมันหนักพอตายไปก็เลยต้องไปตกนรกโลหะกุมพีที่ว่านี่ ต้องทนทุกข์ทรมานในหม้อทองแดง นานถึง60,000 ปีเลยนะคะ
60,000 ปี นานมาก
ค่ะ ทีนี้พอมีจังหวะได้ผุดขึ้นมาเห็นปากหม้อนิดนึง ก็พยายามจะพูดเหมือนกล่าวคาถาบรรยายความทุกข์ความสำนึกผิดอะไรแบบนี้ แต่ด้วยความที่มันทรมานมากก็เลยพูดออกมาได้แค่คนละพยางค์แรกเท่านั้นเอง
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของเสียงทุโสโน
ถูกต้องค่ะ อย่างเสียงทุเนี่ยมาจากคำเต็มๆว่า ทุชชีวิตต่ำชีวิตตำหา ก็ความหมายประมาณว่า โอ้ เรานี่มันใช้ชีวิตแย่จริง ๆ เลยนะ คือตอนมีชีวิตอยู่มีเงินทอง ก็ไม่เคยคิดจะให้ทาน ไม่สร้างบุญสร้างกุศลไว้เลย
ไม่ได้สร้างที่พึ่งให้ตัวเองเลย
ใช่ค่ะ ส่วนเสียงโศกก็มาจากสัตทิวสัสสหสานิ แปลว่า 60,000 ปีแล้วสินะ ที่เราต้องไหม้อยู่ในนรกเนี่ย เมื่อไหร่ทุกนี้มันจะหมดไปสักทีเป็นอารมณ์นั้นค่ะ
โห ฟังแล้วรู้สึกถึงความสิ้นหวังเลยนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็เสียงนอ มาจากนัตถิอันโตกุโตอันโต คือที่สุดของทุกข์เนี่ยมันไม่มีเลย จะไปหามันเจอได้ยังไง เพราะว่ากรรมชั่วที่ทำไว้มันหนักมากจริง
ฟังดูเหมือนไม่มีทางออกเลย
ๆ ค่ะ ส่วนเสียงสุดท้ายโส มาจากโสหังนูนอิโตคนวา อันเนี้ยจะมีความหวังขึ้นมานิดนึง ความหมายคือ ถ้าเราพ้นจากนรกนี้ไปได้นะ ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง คราวนี้แหละ เราจะเป็นคนดี มีศีลธรรม จะทำบุญกุศลให้เยอะๆเลย ประมาณนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเสียงทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเสียงจากความทุกข์ในนรก จากกรรมเก่า ไม่ใช่ลางร้ายอะไรเลย ทีนี้พอกลับมาที่พระเจ้าโกศล พอท่านได้ยินเสียงพวกนี้แล้วกลัวมาก ท่านทำยังไงต่อครับ มีใครแนะนำอะไรบ้าง
ด้วยความกลัวนั่นแหละค่ะ พระองค์ก็เลยไปปรึกษาพวกพราหมณ์ปุโรหิตในวัง ซึ่งพวกพราหมณ์ก็ตามความเชื่อเขาก็ทูลว่าเป็นลางร้าย อาจจะมีภัยกับพระองค์เอง หรือราชบัลลังก์หรือพระมเหสีก็ได้
แล้วเขามีทางแก้ให้ยังไงครับ
ทางแก้ที่แนะนำนี้สิคะ คือให้ทำพิธีบูชายัญครั้งใหญ่เลย ต้องใช้สัตว์อย่างละ4ตัว มีช้าง ม้า โคผู้ แล้วที่น่ากลัวคือต้องใช้มนุษย์ด้วยค่ะ อย่างละ4เหมือนกันเพื่อสะเดาะเคราะห์
ฮะ ใช้คนบูชายัญเลยเหรอครับ น่ากลัวกว่าเสียงอีกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ว่าโชคดีมากๆที่พระนางมาริกาเทวี ซึ่งเป็นพระมเหสี ท่านทรงมีปัญญามาก ท่านก็เลยทูลทัดทานไว้ก่อน บอกว่าอย่าเพิ่งทำเลย ให้ลองไปทูลถามพระพุทธเจ้าดูก่อนดีกว่า
อ๋อ ดีเลยครับ
ค่ะ พระเจ้าโกศลก็ทรงเห็นด้วย ก็เลยเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวัน
แล้วพอไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่ายังไงครับ ต่างจากที่พราหมณ์บอกเยอะไหม
ต่างกันเลยค่ะ พระพุทธองค์ทรงยืนยันเลยว่า เสียงน่ะไม่มีอันตรายอะไรกับพระราชาทั้งนั้นแหละ เป็นแค่เสียงครวญครางของสัตว์นรกเฉยๆ แล้วพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง ก็คือเรื่องโลหกุมภีชาดกนี่แหละค่ะ ว่าเคยมีกษัตริย์คือพระเจ้าพรหมทัตที่เมืองพาราณสี ก็เคยได้ยินเสียงแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็เกือบจะทำพิธีบูชายัญตามคำแนะนำของพราหมณ์ไปแล้วด้วย
อ้าว มีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเหรอครับ แล้วในชาดกเรื่องนั้นใครมาช่วยไว้ครับ
มีค่ะ คนที่มาช่วยคือพระโพธิสัตว์ ตอนนั้นท่านเกิดเป็นดาบส มีฤทธิ์มาก บำเพ็ญพรตอยู่ในป่าหิมพานต์ ท่านเห็นเหตุการณ์ด้วยญาณทิพย์ ก็เลยด้วยความเมตตานะคะ ก็เลยเหาะมาที่เมืองพาราณสีเพื่อจะช่วย
แล้วท่านช่วยยังไงครับ พระโพธิสัตว์ทำอะไร
ท่านก็เข้าไปเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตเลยค่ะ แล้วก็อธิบายความหมายที่แท้จริงของเสียงทั้ง4เสียง ว่ามันคืออะไร มาจากไหนพร้อมกับบอกคาถาเต็มๆ ที่สัตว์นรกพยายามจะพูดแต่พูดไม่ได้ ให้พระราชาฟังจนเข้าใจแจ่มแจ้ง ชี้ให้เห็นเลยว่า เสียงเนี่ยมันเป็นผลมาจากกรรมเก่าของสัตว์นรกเอง ไม่ใช่ลางร้ายที่ต้องไปฆ่าใครเพื่อแก้ไข
อ๋อ พอเข้าใจที่มาที่ไปจริง ๆ ความกลัวมันก็หายไปแล้วก็ต้องไม่ทำบาปเพิ่มด้วยการฆ่า
ใช่เลยค่ะ พอพระเจ้าพรหมทัตเข้าใจความจริงแล้วก็สั่งยกเลิกพิธีบูชายัญทันทีเลย ก็เลยช่วยชีวิตคนกับสัตว์ไว้ได้เยอะมาก พระโพธิสัตว์พอช่วยเสร็จก็กลับไปบำเพ็ญเพียรต่อ แล้วตอนท้ายเรื่องพระพุทธเจ้าก็ทรงเฉลยว่า ดาบสในชาดกเรื่องนั้นก็คือพระองค์เองในอดีตชาตินั้นล่ะค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ ส่วนศิษย์ของปุโรหิตที่เหมือนไปแจ้งข่าวให้ดาบสทราบเนี่ยก็คือพระสารีบุตรในปัจจุบันค่ะ
สรุปแล้วเรื่องนี้คือสอนเรื่องกรรมโดยตรงเลยนะครับว่าทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลแบบนั้น
ใช่ค่ะ หลับกรรมเลย แล้วก็เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดด้วย
แล้วก็สอนว่าการใช้ปัญญาทำความเข้าใจปัญหาจริงๆเนี่ยมันดีกว่าการตอบสนองด้วยความกลัว หรือไปทำพิธีกรรมอะไรที่มันผิดๆเป็นบาป
ถูกต้องค่ะ ความสำคัญของสัมมาทิฏฐิ หรือความเข้าใจที่ถูกต้องนี่สำคัญมาก แม้ว่าจะเจอเรื่องที่ดูน่ากลัวไม่รู้ที่มาที่ไปก็ตาม
ครับ คือเสียงที่ดูน่ากลัวมากๆเนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นแค่เสียงสะท้อนความทุกข์จากอดีตเท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องอนาคตเลย
ชัดเจนเลยค่ะ เปรียบเทียบระหว่าง ปัญญาที่นำไปสู่ความเมตตากับความกลัวที่นำไปสู่ความเชื่องมงาย แล้วก็สร้างบาปเพิ่ม
มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ คือเสียงสุดท้าย เสียงโสนะครับ ที่สัตว์นรกตนนั้นเขาปรารถนาว่าถ้าได้เกิดใหม่อยากจะทำความดี ประเด็นนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับแบบว่า ความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่ในความทุกข์สุดๆ แบบนั้น มันยังมีความคิดดีๆ หลงเหลืออยู่ได้หรอครับ อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะ